เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดตั้งแผงเบรกมือให้กับรถ Isuzu All New นะครับ ก็รถลูกค้านะครับไม่มีแผงเบรกมือหรือว่าไม่มีเบรกมือ ดังนั้นเวลาไปใช้งานเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดความไม่สะดวกนะฮะ ความไม่สะดวกก็คือการจอดแวะปั๊มจอดฉี่จอดเยี่ยวเครื่องบางครั้งเราวิ่งมาไกลๆ เราจะต้องมานั่งฟรีเครื่องไว้สักนิดหนึ่งก็ยังดี หรือคนข้างๆนอนหลับอยู่อย่างเงี้ยเราอยากจะปั่นแอร์ให้เขานอนต่อไป เราจะได้ไปทำธุระได้ ก็ไม่มีเบรกมือก็คือความไม่สะดวกในการใช้งานนะครับ ถ้ามีเบรกมือไว้ก็จะดีปลอดภัยด้วย แล้วก็ใช้งานได้สะดวกด้วยนะครับ ไม่รำคาญนะครับ สำหรับลำนี้ก็เปลี่ยนแผงเบรกนะครับ แล้วก็เช็คระยะลูกปืนนะครับ ส่วนลำนี้นะครับเราก็จะ ทำการใส่เบรกมือเข้าไปนะครับ ซึ่งรถลูกค้าเนี่ย เป็นรถใหม่แต่ไม่มีเบรกมือลูกค้าแจ้งมาว่าเวลาใช้งานโอ้โหลำบากมากเลยนะครับ จะจอดเข้าเซเว่นแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้นะฮะคนข้างๆนอนอยู่ ก็ดับเครื่องไม่ได้เนี่ยหรือว่ารถวิ่งมาไกลอะไรอย่างเงี้ยดับเครื่องไม่ได้อย่างเงี้ยนะฮะไม่อยากจะดับเครื่องอะ ถ้าไม่มีเบรกมือเนี่ยต้องบอกว่าลำบากแน่นอน ลูกค้าใช้วิธีการใช้เหล็กนะครับ <laughs> เวลาจะลงไปทำธุระก็ใช้เหล็กเสียบเบรกไว้นะครับ ดังนั้นมันยุ่งยากในการใช้งานนะฮะมาบางคนก็แล้วแต่นะครับว่าถนัดว่าจะใช้เบรกแบบไหนนะครับเบรกมือแบบไหนแต่ของเราจะเป็นแผงเบรกนะครับ ก็คือเปลี่ยนยกแผงเลยนะครับสำหรับรถที่ไม่มี เบรกมือนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะ อยากจะใช้เบรกมือก็ติดต่อมาได้นะครับ โอเค ถ้าไม่มีเบรกมือก็ไม่สะดวกสบายในการใช้รถนะครับ